สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วแห่งปัญญารายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนความรู้นำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจต่างๆผ่านมันสมองของนักวิจัยไทยนะครับที่ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์แล้วก็หาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอครับ รายการรากแก้วแห่งปัญญามุ่งที่จะนำเสนอสาระความรู้นะครับด้วยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวและศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ ไบโอเทค คุณผู้ชมเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าภายในร่างกายของคนเรามีสิ่งใดเป็นส่วนสำคัญความเหมือนหรือว่าความต่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นคนแต่ละคนนั้นมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันอย่างไร วันนี้นักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศกำลังพยายามถอดรหัสโครงสร้างของมนุษย์อยู่นะครับหรือที่หลายคนรู้จักในนาม Human Genome Project ซึ่งจะเป็นการค้นหาที่มาที่ไปของ ดี เอ็น เอ สี่สิบหก เส้นเพื่อศึกษาสายพันธุกรรมของมนุษยชาติอย่างละเอียด สิบห้า ปีของโครงการสามารถตอบคำถามอะไรนักวิทยาศาสตร์ได้บ้าง รหัสทางพันธุกรรมของมนุษย์ถูกถอดเรียบร้อยแล้วหรือยังและอนาคตจะเป็นอย่างไรเมื่อเราทราบความเป็นมาของพิมพ์เขียวมนุษย์แล้วคุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์มีคำตอบครับ
ผู้คนมากหน้าหลายตาไม่ยากที่เราจะสามารถจำแนกได้ว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือคนนี้น่าจะอายุสักเท่าไหร่ หรืออาจคาดคะเนได้ว่าคนนี้มีอาชีพอะไร หากจะมองลึกเข้าไปในร่างกายของแต่ละคนแล้วบอกว่าคนนั้นมีสภาพจิตใจเป็นอย่างไร มีอวัยวะภายในมีการผิดปกติหรือไม่ คนไหนมีโรคทางพันธุกรรมอะไรบ้างหรือเปล่า คงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความพยายามของมนุษย์ที่จะค้นหาความลับภายในร่างกายของเราไม่เคยสิ้นสุด ความพยายามที่จะค้นหาว่าภายในร่างกายของมนุษย์เราประกอบด้วยยีนจำนวนเท่าใด ดี เอ็น เอ แต่ละหน่วยทำงานกันอย่างไร หน่วยใดที่ทำให้เราเจ็บป่วย หน่วยใดที่ช่วยต้านทานโรค และหน่วยใดที่ทำให้เราแก่ชราลง นั่นดูจะเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง แต่ก็ท้าทายความสามารถของมนุษย์ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โลกได้รับทราบผลงานชิ้นโบแดงแห่งศตวรรษ ความสำเร็จของนักวิทยาศาสตร์ ทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน จากห้องทดลอง สิบหก แห่งใน หก ประเทศ ได้แก่สหรัฐอเมริกา อังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และจีน เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญในการค้นพบสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า พิมพ์เขียวของพันธุกรรมมนุษย์ หลังจากใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้ามานานกว่า สิบ ปี และใช้งบประมาณถึง สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ แปดหมื่น ล้านบาท พิมพ์เขียวของพันธุกรรมมนุษย์ชิ้นนี้ใช้ชื่อว่า Book of Life หรือคัมภีร์แห่งชีวิต เป็นการถอดรหัสยีน ซึ่งเป็นหน่วยทางพันธุกรรม เพื่อจัดลำดับอนุกรมทางเคมีของ ดี เอ็น เอ จำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคู่ที่มีอยู่ในยีนของมนุษย์ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เป็นการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ และอาจส่งผลให้ชีวิตมนุษย์แปรเปลี่ยนไป จากข่าวที่ปรากฏสู่สาธารณชนทำให้เกิดความตื่นตัวเรื่องของจีโนมหรือพันธุกรรมมนุษย์ แต่การศึกษาเรื่องจีโนมไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์เท่านั้น ความรู้และเข้าใจเรื่องเผ่าพันธุ์ของตน เป็นเรื่องลึกลับและน่าไขปริศนานี้ที่ยังไม่มีผู้ใดเข้าถึง จากการศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ได้พบว่า โดยพื้นฐานแล้วสิ่งมีชีวิตมีกำเนิดมาจากสัตว์เซลล์เดียว มีวิวัฒนาการมานับล้านปี ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอีกเช่นกันที่จะพบว่าสิ่งมีชีวิตมีทั้งความเหมือนและความแตกต่างกัน โดยเฉพาะความเหมือนและความต่างในระดับจีโนมหรือพันธุกรรม ที่เรื่องราวเหล่านี้ไม่มีใครสามารถค้นพบหรือมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ร่างกายของเราประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมาก ภายในแต่ละเซลล์จะประกอบด้วยนิวเคลียส ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุด เมื่อมองผ่านเข้าไปในนิวเคลียส ก็จะพบโครโมโซมจำนวนมาก และโครโมโซมนี่แหละ เป็นสถานที่ที่สาย ดี เอ็น เอ ขดตัวอยู่ เมื่อเราดึงสาย ดี เอ็น เอ ออกมา ก็จะรู้สึกแปลกใจว่าสาย ดี เอ็น เอ ที่เราเห็นอยู่นี้ แท้จริงแล้วมีสองสายไขว้กันเป็นเกลียว บนสาย ดี เอ็น เอ ประกอบด้วยสารเคมีที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์สี่ชนิด คืออะดีนีน กัวนีน ไซโตซีน และไทมีน เรียงตัวสลับกันบนสายยาวของ ดี เอ็น เอ โดยจับคู่กันระหว่างเส้นในลักษณะของเบสอะดีนีน จับกับไทมีน และกัวนีนจับกับไซโตซีน และเมื่อเราเอา ดี เอ็น เอ ทั้ง สี่สิบหก เส้นมาต่อกัน ก็จะมีความยาวเกือบ สอง เมตรเลยทีเดียว ดี เอ็น เอ หรือยีนที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์มีเพียง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลักษณะของมนุษย์ที่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก เช่นสีผิว ตา หรือส่วนสูงนั้น เป็นผลเนื่องมาจากความแตกต่างของยีน ขณะเดียวกัน กระบวนการทำงานภายในร่างกายที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสร้างพลังงาน การดูดซึมอาหาร หรือการเคลื่อนไหวภายใน ต่างก็เกิดจากการควบคุมการทำงาน โดยสารพันธุกรรมหรือยีนทั้งสิ้น เรื่องราวพันธุกรรมของมนุษย์ยังคงเป็นปริศนาที่จะต้องค้นหา แต่เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต มีวิวัฒนาการ มีความฉลาด และมีความพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง การเจ็บป่วย หรือการที่สามารถมีชีวิตที่ยืนยาว จึงยังคงเป็นเรื่องราวที่ท้าทายความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ โครงการถอดรหัสโครงสร้างมนุษย์ หรือ Human Genome Project จึงเกิดขึ้น เพื่อค้นหาคำตอบเหล่านี้ โครงการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ หรือจีโนม ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาสหรัฐอเมริกา โดยมีกำหนดเวลาสิ้นสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี ความสำเร็จของการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ จะช่วยในการค้นหาสาเหตุการเกิดโรคได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เนื่องจากสามารถค้นหายีนที่เป็นสาเหตุ หรือต้นกำเนิดของโรคได้ ก่อนที่อาการของโรคจะแสดงออกมา จากเดิมที่แพทย์วินิจฉัยอาการ หรือโรคที่แสดงออกมาแล้ว ซึ่งมักใช้เวลายาวนานในการวินิจฉัย ทั้งยังหาวิธีการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การค้นพบ โครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของวัตสันและคริกเนี่ยนะฮะ ทำให้เราทราบ ชัดเจนว่าไอ้ลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมเนี่ยมันควบคุมโดยสารพันธุกรรมที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ Deoxyribonucleic Acid แล้วก็ไอ้สารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ เนี่ย ตอนแรกๆเราก็เพียงแต่รู้ว่าสมัยวัตสันคริกเนี่ยรู้ว่ามันมีโครงสร้างเป็นเกลียวคู่ มีเบสสี่ตัว เอ ที จี ซี แต่ไม่รู้ว่าไอการเรียงของเบส เอ ที จี ซี นั้นเนี่ย มันเรียงกันยังไงในสารพันธุกรรม ซึ่งในมนุษย์นั้นนั้นเนี่ยคาดว่ามีประมาณ สามพัน ล้าน เอ จี ซี เอ จี ซี ที่เรียงกันอยู่นะฮะ อันนี้ แล้วต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าพอรู้ว่าถ้า เอ จี ซี ที มันเรียงกันยังไงเนี่ยนะฮะ เราก็จะรู้ว่ามัน มันมันสร้างโปรตีนอะไรนะแล้วโปรตีนที่สร้างมานั้นเนี่ยจะทำหน้าที่อะไร
ผมอยากเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เราพบคือเราหา เบส สี่ เบส เปรียบเทียบกันเป็นโน้ตสี่โน้ต ที่อยู่ในเทป ที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ เทปนี้ที่อยู่ในเซลล์ก็ประกอบด้วย ยี่สิบสาม ตลับที่เราเรียกว่าโครโมโซม ในแต่ในแต่ละเทปในแต่ละตลับก็จะมี ยีน ยีนนี่คือเพลง สิ่งที่เราได้พบก็คือเราเรียง โน้ตสี่โน้ตนี้ได้สำเร็จแล้ว งั้นประโยชน์อนาคตคือสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือหา เพลงที่อยู่ในเทปของเราให้ได้ ความหมายคืออะไร สิ่งแรกก็คือในการแพทย์ เราคงจะตรวจได้ว่าเพลงไหนปกติ เพลงไหนเพี้ยนไปแล้ว คือมีการกลายพันธุ์ ถ้าการกลายพันธุ์ของเพลงอันนั้นเกิดให้เป็นโรค หรืออาจจะเสี่ยงทำให้เสี่ยงเป็นโรค เราก็สามารถตรวจได้แล้วว่าแต่ละคนคนไหนเมื่อคลอดออกมาแล้ว หรือแม้แต่ในครรภ์เมื่อคลอดออกมาแล้วจะเป็นโรคไหม หรือมีเสี่ยงที่เป็นโรคอะไร
ความสำเร็จก็เกิดขึ้นเร็วกว่าที่กำหนดไว้ เป็นผลจากความสามารถของบริษัทเซเลราจีโนมิกจำกัด ที่สามารถนำเอาวิวัฒนาการทางด้านคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการจัดการแทนการศึกษาจีโนมแบบเดิม ภายในหลอดแก้ว นี่คือสายของสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ นักวิจัยทั่วโลกได้ใช้วิธีสกัด ดี เอ็น เอ เช่นนี้ และได้ตัดสาย ดี เอ็น เอ ในหลอดแก้วเป็นท่อนๆ เพื่อนำมาหาลำดับของสารพันธุกรรม แอดีนีน ไทมีน กัวนีน และไซโตซีน โดยอาศัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เป็นหัวใจในการหาลำดับของสารเคมีทั้ง สี่ ชนิดนี้ ตลอดความยาวของสาย ดี เอ็น เอ ความสำเร็จของการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ อยู่ที่การหาลำดับขององค์ประกอบทางเคมีภายในสาย ดี เอ็น เอ ทั้ง ยี่สิบสาม ชุด หรือ สี่สิบหก เส้นได้แล้ว นับว่าเป็นการสร้างฐานข้อมูลด้านรหัสพันธุกรรมของมนุษย์เลยทีเดียวฐานข้อมูลพันธุกรรมมนุษย์ที่ได้รวบรวมปริศนาของโรคที่เป็นตัวคุกคามต่อมวลมนุษย์ อาทิโรคโลหิตจาง โรคทาลัสซีเมีย ฮีโมฟิเลีย โรคความจำเสื่อม หรือแม้แต่โรคเบาหวาน เหล่านี้เป็นตัวอย่างโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีน และสามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งได้ ปริศนาเหล่านี้กำลังรอเวลาที่มนุษย์จะเข้าไปสู่หนทางในการจรรโลงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ให้คงอยู่ต่อไป
บทบาทของไทยในฐานะผู้สังเกตการณ์และติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการจีโนมมนุษย์มาโดยตลอดเราได้อะไรบ้าง และในอนาคตนะครับไทยเราเองจะไปขยายผลโครงการนี้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนไทยด้วยกันเองได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามได้จากคุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์ครับ
ขณะนี้ถือได้ว่าได้ผ่านขั้นตอนที่ยากที่สุดของการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์มาแล้ว ขั้นตอนต่อไปอยู่ที่แต่ละประเทศจะต้องกลับไปทำการศึกษาเพื่อหาคำตอบ ไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าไปศึกษาและติดตามโครงการจีโนมมนุษย์มาโดยตลอด ประเทศไทยจะอยู่ในฐานะไหน และจะมีขั้นตอนหรือวิธีการทำงานต่อไปอย่างไร ดอกเตอร์สกลพันยิ้ม เป็นตัวแทนจากประเทศไทยเพียงท่านเดียวที่เข้าไปร่วมประชุมโครงการจีโนมมนุษย์ และทราบดีว่าศักยภาพของประเทศไทยจะไปถึงดวงดาวหรือไม่
ประเทศไทยยังไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น สมาชิกอะไรของการทำ Human Genome Project นะฮะ ผมได้เข้าไปในฐานะเป็น individual เป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เห็นว่าการทำ human genome นั้นเนี่ย คงจะเป็นงานที่สำคัญและเป็นประโยชน์ เนื่องจากเห็นว่า โครงการนี้จะเป็นโครงการซึ่ง ประเทศที่ด้อยพัฒนาเนี่ยจะอยู่ในสถานภาพซึ่งซึ่งเสียเปรียบมาก แต่ว่าประเทศที่กำลังพัฒนาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้ในเรื่องนี้เลย หรือยังไม่รู้ว่ามันจะนำไปสู่ประโยชน์อะไรได้บ้างนะฮะ
หลังจากผ่านการหาการเรียงลำดับของเบส สามพัน ล้านตัวแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วที่จะนำข้อมูลมาประยุกต์ใช้ขั้นต่อไป การค้นหาหน้าที่ของยีนที่กระจายอยู่บนโครโมโซม ยี่สิบสาม คู่ คิดเป็นจำนวนเพียงน้อยนิด แต่เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการค้นหา เพราะลำดับของเบสกว่า สามพัน ล้านคู่นั้น จะมีส่วนของยีนที่เป็นรหัสที่ใช้ควบคุมการทำงานของร่างกายเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รหัสพันธุกรรมที่ว่านี้อยู่ณตำแหน่งใดของพิมพ์เขียว ดี เอ็น เอ อย่างกรณีคนเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคทางระบบประสาท หรือแม้กระทั่งโรคชรา การตรวจและวินิจฉัยโรคในปัจจุบัน เป็นการให้ยาจากอาการภายนอกเท่านั้น แต่อีกไม่นาน ยาที่นำไปรักษาจะส่งผลของการรักษาเข้าถึงระดับโมเลกุลเลยทีเดียว มีการทำนายว่าอย่างน้อยเวลา ห้าถึงสิบ ปี บริษัทผลิตยาจะพัฒนายาตัวใหม่ได้ โดยส่วนหนึ่งได้นำข้อมูลทางพันธุกรรมของมนุษย์มาใช้ในการผลิตตัวยาที่มีผลรักษาผู้ป่วยในระดับยีนเลยทีเดียว ซึ่งจะทำให้การรักษาโรคต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะโรคที่มีผลมาจากความผิดปกติของยีน เช่นโรคมะเร็ง การถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ จึงเป็นการเปิดโฉมหน้าใหม่ของวงการแพทย์ในอนาคต อาจมีคำถามว่านักวิจัยค้นหารหัสของยีนบนพิมพ์เขียว ดี เอ็น เอ ไปทำไม คำตอบก็คือ พวกเขากำลังทำความรู้จักกับยีนที่ปกติ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการหาวิธีรักษายีนที่ผิดปกติ เมื่อมีการเปิดเผยพิมพ์เขียวพันธุกรรมของมนุษย์ขึ้นมา ทำให้นานาประเทศมีการตื่นตัวกับการค้นหายีน หรือรหัสพันธุกรรมที่ควบคุมลักษณะต่างๆของมนุษย์ โดยเฉพาะยีนที่มีผลทำให้เกิดโรคต่างๆ ที่เป็นภัยคุกคามต่อประชากรของแต่ละประเทศ สิ่งที่ตามมาก็คือคำถามที่ว่า ประเทศไทย พร้อมหรือยังในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์จากพิมพ์เขียวพันธุกรรมมนุษย์นี้
คำถามว่าเมืองไทยเตรียมพร้อม ที่จะรับผลจาก Human Genome Project หรือยัง ผมคิดว่ายัง Human Genome Project สร้างอะไร สร้างความรู้ ไม่ได้สร้าง อะไรที่เป็นรูปธรรม เรายังไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมเพราะอะไร เพราะเราขาดบุคลากร ที่จะ นำความรู้นี้เข้ามา คือจริงๆแล้วความรู้นี้มันอาศัย ศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า bioinformatics คือ information technology ของเซลล์ซึ่งเรายังไม่ได้ เรายังไม่พร้อมที่จะ ศึกษาเรื่องนี้เลย
โครงการ Bioinformatics เนี่ยเป็นเป็นโครงการที่นำเอาเอาศาสตร์ทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในทางชีววิทยา หลักการคงเป็นที่ว่า ตัว ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมของของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยความจริงมันเป็นคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นการนำเอาหลักการทางคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้เพื่อทำความเข้าใจมันเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งซึ่งทำได้ ปัญหาเรื่องเรื่อง Bioinformatics เนี่ยส่วนที่ ที่สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องของของ ของแนวความคิดคือคือแนวความคิดการใช้ Bioinformatics นี่เป็นของใหม่ เอ่อเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเราจะต้องจะต้องให้คนของเราเนี่ย ใช้วิธีคิดแบบใหม่ นะครับใช้วิธีคิดแบบใหม่ การสอนวิธีคิดแบบใหม่นี่ค่อนข้างยาก และจริงๆมันไม่มีวิธีสอนซึ่งซึ่งเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแม้แต่กระทั่งในในสหรัฐอเมริกาก็ก็มีคอร์สอยู่ไม่มากที่สอนเรื่องนี้โดยตรง ส่วนมากคนที่เป็นเป็นอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นคนที่หัดตัวเองเกือบเกือบทั้งนั้นนะครับ แล้วก็แล้วก็มีไม่มากคือความความจริงแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาก็มีคนประเภทนี้อยู่ไม่มาก
การรู้ถึงตำแหน่งและหน้าที่การทำงานของยีนจะทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาวิธีการรักษาโรคอันเกิดจากความบกพร่องของยีนด้วยการให้ยาหรือไวรัสที่จะเข้าไปแก้ไขความบกพร่องนั้นหรือด้วยการผ่าตัดเพื่อรักษาความบกพร่องของยีนที่เรียกว่าการทำยีนบำบัด
มีการตั้งคำถามนะครับว่าโครงการจีโนมมนุษย์ซึ่งเราต้องการจะรู้ความลับภายในร่างกายของเราเองเป็นการค้นพบที่ดีจริงหรือไม่ ถ้าโครงการประสบความสำเร็จจะเกิดผลกระทบอะไรตามมาหรือเปล่า และเราโดยเฉพาะคนไทยนะครับจะต้องเตรียมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากโครงการนี้อย่างไร คุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์จะไปเจาะลึกกับนักวิชาการด้านต่างๆครับเพื่อขยายความเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
การบำบัดทางยีนมีความมุ่งหมายในการปรับปรุงความบกพร่องทางพันธุกรรมของบุคคลให้ดีขึ้นเพื่อใช้แก้ปัญหาความผิดปกติที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายหรือในกระบวนการทางชีวเคมีภายในร่างกายของบุคคลให้กลับคืนสู่สภาพปกติ แต่หากการปรับปรุงลักษณะทางพันธุกรรมของบุคคล ไม่ได้หยุดอยู่ที่การรักษาแต่ใช้ในการตอบสนองความพึงพอใจส่วนตัว เช่นเปลี่ยนสีตาดำเป็นตาสีฟ้า และจะทำอย่างไรหากมีการเปลี่ยนแปลงไปถึงพันธุกรรมในเซลล์สืบพันธุ์เพื่อกำหนดลักษณะของลูกให้มีลักษณะเป็นที่พึงพอใจของพ่อแม่ การตัดแต่งยีนเหล่านี้ย่อมทำให้เกิดปัญหาตามมา
เมื่อเรารู้คำสั่งแล้ว แล้วคำสั่งนี้ กำหนดลักษณะของเรา อนาคตพ่อแม่ก็คงจะถามว่า ลูกฉันน่ะ ก่อน ก่อน มีปฏิสนธิแล้วนะสมมติปฏิสนธิในหลอดแก้ว แล้วก็ก่อนฝากครรภ์ คงอยากต้องการตรวจ ถ้ามีคำสั่งไม่สมบูรณ์ เขามีสิทธิ์ไหมที่จะบอกว่าไม่เอา ทำทิ้งไป ถ้าลักษณะบางอันที่ไม่ไม่พึงพอใจ มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนได้ไหม เราก็พูดถึงว่าตอนนี้ เราอนาคตของเรานี้จะมีการรักษาโรคทางยีน ยีนเทอราปี คือคำสั่ง ผิดปกติ เอาคำสั่งที่ปกติใส่เข้าไปเพื่อจะรักษาโรค แต่อนาคตไม่ใช่เป็นโรคเพียงแต่เอาคำสั่งซึ่งเรารู้ว่าทำให้ ลักษณะของคน ไม่เหมาะสม เอายีนซึ่งทำให้การเจริญโต ไม่สูงพอเอาออก เอายีนอีกอันหนึ่งซึ่งทำให้เด็กคนนั้น สูงกว่าปกติหรือสูงกว่าคนปกติ เหมาะสมไหมที่จะทำ
ณ เวลานี้ได้เกิดคำถามขึ้นอย่างมากมายเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่จะออกมาเพื่อรองรับการศึกษาในโครงการนี้ โดยเฉพาะการคุ้มครองสิทธิบุคคลหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสิทธิของกลุ่มบริษัทเอกชน กลุ่มนายจ้าง บริษัทประกันชีวิต รวมถึงบรรดาผู้ให้สินเชื่อต่างๆ หรือแม้แต่สิทธิส่วนบุคคล และขอบเขตในการตัดต่อยีนมนุษย์อยู่ที่ไหน ยังเป็นคำถามที่ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง นอกจากประเด็นการละเมิดสิทธิฝ่ายบุคคลแล้ว การขาดนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ด้านไบโออินฟอร์เมติกยังอาจทำให้บริษัทข้ามชาติเข้ามาศึกษารายละเอียดของยีนที่ทำให้เกิดโรคในหมู่คนไทยได้อย่างง่ายดาย การนำผลการศึกษาไปจดลิขสิทธิ์เพื่อหาประโยชน์ในกรรมสิทธิ์ความรู้เรื่องของยีนก่อโรคเหล่านี้ อาจทำให้คนไทยต้องเสียเงินรักษาโรคในราคาที่แพงกว่าที่ควรจะเป็น และนี่เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้
ในประเทศไทยเราเองเนี่ยจะขอจดได้หรือไม่ได้ณจุดนี้ อันนี้ผมว่ามันขึ้นกับนโยบายของประเทศ ว่าเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เพราะจริงๆเนี่ยตามหลักทฤษฎีหรือหรือมีการศึกษาหลายประเภทเหมือนกัน หลายฉบับหลายการศึกษาเนี่ยเขาได้พูดว่าการคุ้มครองสิทธิบัตรเนี่ยเป็นการส่งเสริมกระตุ้นงานวิจัย เป็นการนำ กระตุ้นให้เกิดการนำสินค้าใหม่ๆ เข้ามาสู่ประเทศ
การพัฒนาในวงการแพทย์ได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เป็นผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากโครงการนี้ โดยเฉพาะแพทย์สามารถที่จะปรับแก้ไขยีนในร่างกายมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ได้ รวมทั้งโรคต่างๆหลายชนิด จะสามารถได้รับการเยียวยา ก่อนที่อาการของโรคนั้นจะปรากฏ ซึ่งจะมีผลทำให้ระดับเฉลี่ยอายุของคนสูงขึ้นเป็น เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ปี กล่าวคือทำให้มนุษย์มีอายุที่ยืนยาวขึ้น แต่ความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อรองรับผลกระทบที่เกิดจากโครงการถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ของประเทศไทยอีกประการหนึ่ง นอกเหนือจากการแก้กฎหมาย ก็คือการเร่งสร้างนักวิจัยในสาขาไบโออินฟอร์เมติก เพื่อที่จะทำการค้นหารหัสพันธุกรรมของมนุษย์ ไปสู่การใช้ประโยชน์ที่แท้จริงของคนไทยทุกทาง
ความลับที่มนุษย์กำลังจะค้นหานะครับเพื่อจะตอบคำถามของมนุษย์ด้วยกันเองจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกยังคงเดินหน้าเพื่อจะหาคำตอบต่อไปนะครับรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ของไทยและเราทุกคนครับก็ต้องเตรียมความพร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากรายการรากแก้วแห่งปัญญานะครับรายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนความรู้ที่เกิดขึ้นจากการคิดค้นของนักวิจัยไทยถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องจีโนมมนุษย์การค้นพบที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของมวลมนุษยชาติติดต่อขอได้นะครับที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหมายเลขโทรศัพท์ หก สี่ สอง ห้าหนึ่งหกเก้า หรือที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ หกสี่สอง ห้าสามสองสอง ถึง สามหนึ่ง หรือที่ตู้ปนสอง ปนจลาดพร้าว กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ รวมทั้งข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ และผลงานวิจัยที่น่าสนใจของท่านมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เช่นกันครับ และกลับมาติดตามรากแก้วแห่งปัญญาได้ใหม่ครับ ทุกวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้สวัสดีครับ